ยืนหน้ากระดานหนึ่งถ้าขอแถวตึ้งนับให้เรียบร้อยหัวแถวนับ
สอง
สามสี่ห้า
มึงมานับกับกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย มึงไหวไหมเนี่ย
ปกติไม่เคยอยู่ตัวนี้
โอเคแต่รีบร้อนอะไรกันนักหนา
ตัวท้ายที่ห้าค่ะ
เป็นหัวแถวไปเลย ท้ายแถวนับมาหาหัวแถว
หก
เจ็ด
ตลก ทำไม ทำให้ตลกชอบให้กล้องแช่นั่นแหละ แต่งขนาดนี้มึงเกิดอยู่แล้วนับไปสิเมื่อกี้ยืนตำแหน่งอะไร ก็ห้าไง
ก็นึกให้นับต่อไปอีก
ไม่ต้องไปหกทำไมล่ะก็ห้าสี่สามสองหนึ่งสิ
อ๋อนับถอยหลังก็บอกสิครับ
นับถอยหลังได้
ได้ค่ะ
เธอรู้ไหม
รู้ค่ะ
เอานับถอยหลัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าไปไม่ได้ละติดแล้วค่ะ
เป็นอะไรเป็นอะไร
มันติดค่ะ
จะติดนี่นะถักถัก มันรู้มันเข้าใจว่า
นี่คนละที่ฟันใช่ไหมอ่อนจังเลย
นับเป็นภาษาจีนหัวแถวนับ
เด็กตะเกียบ
ข้าวต้ม
อิ่มแล้ว
เช็คบิล
มึงอยากตายเหรอ มึงอยากจะอยู่ทีมนี้ไหม
ก็เขาอิ่มแล้วค่ะก็หนูก็เช็คบิลให้เขาค่ะหนูเลี้ยงเพื่อนด้วยหนูผิดเหรอคะ
ศูนย์กีฬามืออาชีพไม่ใช่นักแสดงตลก